สวัสดีครับ วันนี้มา เอ็น จี ดี ครับ เอ็น จี ดี ย่อมาจาก New Guitar Day นะครับ มันอยู่ข้างหลังผมแล้วครับ แต่ผมนี่ วิลล่า ใช่วิลล่าหรือเปล่า กีตาร์ห้ามโยนระวังแตก ก็เป็นกีตาร์ที่จะได้เรียกว่าตั้งใจซื้อไหมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะว่าซื้อเร็วมากเลย แต่ว่าผมอยากได้กีตาร์นี้กีตาร์โปร่งนะบอกแล้วกีตาร์โปร่ง ผมอยากได้มาสักพักใหญ่ๆมากๆแล้ว ก็คือผมนี่มีกีตาร์โปร่งอยู่สองตัว ก็คือ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ แล้วก็ Tesla แซด สี่ หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แต่ตัวนั้นคอหักแล้วก็ไปซ่อมไปโมมา ก็เล่นดีครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยแฮปปี้อ่ะ ตอนนั้นก็ไปโมมาประมาณ ห้าพัน ก็คือผมมีกีตาร์โปร่งอยู่สองตัว แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อะฮะ ก็คือมันนะ ก็เลย ตอนแรกผมว่าจะซื้อดีๆ ไฮเอ็น แพงๆกว่านี้เลยนะ แต่ก็ผมคิดว่ามันเร็วเกินไปฮะ ที่จะเล่นแบบข้ามขั้นไปขนาดนั้นน่ะ พวกตอนแรกว่าจะซื้อ Gibson Martin Taylor Takamine อะไรแบบหลายๆหมื่นขึ้นไปเลยนะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจริงๆยี่ห้อนี้เราก็ชอบอยู่แล้วครับ ก็เลยเห็นมันสวยดีแล้วมันก็เป็นกีตาร์มือสองนะ ไม่ใช่กีตาร์มือหนึ่งนะ มันคือยี่ห้ออะไรครับ มันคือยี่ห้อ Crafter นั่นเองนะครับผม โอ้ยังใหม่อยู่เลยดูสิ กีตาร์รุ่นนี้เท่าที่ผมไปค้นดูเนี่ย มันออกมาจากร้านเนี่ย มันน่าจะประมาณปลายปีสิบแปดหรือปลายปีสิบเก้านี่เองนะ ตอนนี้ปียี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ อืม ยังใหม่อยู่เลยดูสิ กับอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าการซื้อของมือสองเนี่ยมันเป็นยังไง มัน มันช่วยคนครับ อันนี้เป็นความคิดไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะ ก็คือ แบบเราได้ช่วยแบบพี่น้องนักดนตรีร้านขายอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันน่ะ ทำให้เงินมันหมุนไป <laughs> อ่า โห ดูครับผม มันคือรุ่นอะไรกันนะ ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อรุ่นจัมโบ้ ไอ้พวกจัมโบ้ เอส เจ สิบแปด อะไรเงี้ย ที่มันนิยมนิยมครับ เขาห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะ ดีมากเลย เดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆนะ เออ คัตเตอร์อยู่ไหนล่ะจริงแล้วผมชอบเล่นกีตาร์โปร่งมากนะครับ เพราะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการเป็นกีตาร์ฮีโร่โซโล่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผม แรกเริ่มดนตรีเล่นกีตาร์ก็เล่นเพราะพี่เสก ตีคอร์ดร้องเพลงทั่วๆไปนะฮะ พี่เสกกะลาแท็กซี่ แอดบอดี้สแลมอะไรเงี้ยทั่วๆไปก็มามาฟังเพลงฝรั่งเอาตอนมหาลัยตอนอายุ ยี่สิบต้นๆ สิบเก้าปลายๆอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วผมคิดว่า ก็เล่นไปเท่าที่มีความสุขนั่นแหละครับ โอ้โห เหงื่อแตกร้อนไม่ได้เปิดแอร์ แป๊บนึงนะ โอ้โห หัวมาแล้ว ผมนี่เป็นคนไม่มายเรื่องกีตาร์มือสองเลยนะครับผม บางคนเขาอาจจะอีโก้ก็ได้ว่าต้องซื้อมือหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ ผมคิดว่า มันก็เป็นสมบัตินะ เป็นแบบยังไงล่ะ มันก็ส่งต่อกันมาอยู่แล้วครับ ถ้าคนคิดว่าจะซื้อแต่ของมือหนึ่งเนี่ย แล้วของวินเทจ พวกแบบ original ปีเก่าอะไรเงี้ยมันจะมีค่าไหม มันก็ ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ก็คือแบบ อะไรก็ได้อะให้มันสภาพดี โอ้โห ไม่เอี่ยมเลย ดูสิ นี่ดูลายไม้ข้างหลังก่อน หืม นี่ผมเห็นรูปแค่ไม่กี่รูปเองผมก็ซื้อเลยนะ กับคลิปลองเสียงครับ Crafter มันชื่อรุ่นว่า โอ้แค่ผมพูดไปเนี่ย เสียงยังสะท้อนกลับมาละ kgae22 Prestige นะครับ Made in Korea มีลายเซ็นประธานด้วย ก็เป็นทรง จี เอ นะฮะ รายละเอียดเนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะ เท่าที่ผมดูด้วยตาก็น่าจะเป็น Fingerboard Rosewood นะครับ คอเป็น Mahogany เอ่อ Back กับ Side เนี่ย เป็น เขาเรียกว่า Ebony ฮะ แต่ว่าเป็นอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเป็นไม้ Ebony มันจะมีชื่อมันอยู่ Top เนี่ยเป็น Eagle Man Spruce มั้งฮะ มันต้องมีคลิปรีวิวอีกทีนึง แต่ผมไม่ถนัดกีตาร์โปร่งเท่าไหร่นะ ผมคงไม่ทำคลิปรีวิวหรอก ก็เอามาให้ดูเท่านี้แหละ เขาตั้งสายมาอย่างเนี้ย จูนเนอร์อยู่ห้องนี้ก็ไม่มี จูนหูโชว์ อื้อหือเนี่ยแหละกีตาร์โปร่งมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันต้องแบบ โลมาใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ถูกต้องมากเลย ก็ ต้องทำความรู้จักกันต่อไปนะครับผม นี่ก็คือกีตาร์ top ที่เป็น top all solid ตัวแรกของผมนะฮะ ราคาตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ อีกนิดนึงจะสองหมื่นครับ อีกนิดนึงจะสองหมื่นแต่ผมได้มา ก็ ไม่บอกแล้วกัน <laughs> ก็ได้มาไม่ถือว่าลดไม่เยอะมากนะ เพราะว่าสภาพมันยังใหม่นะ อืม มันก็เป็นกีตาร์จะว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงฮะ จะว่าถูกไหมมันก็ไม่ได้ถูก มันก็ แล้วยุคนี้มันพูดไม่ได้แล้วว่ากีตาร์ตัวนี้แบบราคาแรงราคาไม่แรงอะไรมันขึ้นอยู่กับ สถานะการเงินของแต่ละคนนะ ถ้าเอาทั่วๆไปผมว่าก็ตัวนี้ก็ กลางๆ กลางๆ หรือว่า ถ้าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นรุ่นสูงแล้วนะ <laughs> ก็คือถ้าใครมีก็ ทำมาหากินได้อะครับ มีภาคไฟฟ้าด้วยนะของ Era Back เนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชำนาญกีตาร์โปร่งจริงครับผม ผมคงไม่ได้เล่นเสียบไฟมากหรอก นะต้องไปปรับพวกการเล่นอีก โหดูสิ top มันตอบสนองดีมากแล้ว ผมเล่นยามาฮ่าแบบตัวเริ่มต้นมานานเนี่ยผมรู้เลยว่า volume มันจะดังกว่ามากเลยพวกเนี้ย แค่สายยังไม่ได้ตั้งนะ แค่ตีคอร์ดเล่นเล่น picking อะไรเนี่ย แล้วอีกอย่างเป็นทรง จี เอ อย่างเงี้ย ก็คือ มันจะเล่นง่ายนะ จี เอ เนี่ย ย่อมาจากอะไรนะ Grand Grand Auditorium หรืออะไร Grand อะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ ปกติผมจะเล่นแต่ทรง Dreadnought ที่มีสองตัวเนี่ย สายเพี้ยน พอละ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม Crafter KGAE ยี่สิบสอง Prestige อ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆอีกครั้ง โอ้โห ดูไอ้ตรงตรงเนี้ย เป็นงานละเอียดตั้งใจทำมากเลยนะ ผมว่าต่อไปกีตาร์ Made in Korea เนี่ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าทุกวันนี้มันจีนแล้วก็อินโดใช่ไหม เกาหลีก็จะเป็นอะไรที่แบบไปทัดเทียมญี่ปุ่น อันนี้คิดไปเองนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะอนาคตนะ คราวนี้ก็มีความสุขมากแล้วครับ ก็สวัสดีครับ